ริวโซดิเซดีจริงไหมเฮีย เห็นคนไทยรีวิวอวยกันมากเลย แต่ก็สองเสียงสองกระแสนะ แต่ไม่เคยเห็นฝรั่งรีวิวเลย มึงทำกูลำบากใจอะเนี่ย เดี๋ยวโทรกูลงแน่เลยนะ เอาตอบแบบจริง ๆ แบบเร็วๆแล้วกันนะ เอาสไตล์กูแล้วกันนะ ถ้าน้องถามเอาใหม่เปลี่ยนโจทย์ใหม่ ถ้าถามเฮียว่าเฮีย Issey Miyake Le Sel D'Issey เนี่ยดีจริงไหมดีจริงไหม เฮียก็จะบอกว่าก็ so so ครับ ก็มัน คือยังไงล่ะ เอาตรงๆนะริวโซดิเซเนี่ยเอาบอกข้อดีก่อน ข้อดีของเขาคือว่าเป็นน้ำหอมที่ติดทนมากนะเว้ย ติดทนมากนะเว้ยการกระจายตัวก็น่าเหลือเชื่อทั้งที่ตัวเองเนี่ยทำเป็นแค่ EDT เอง แต่ว่าพี่ก็บอกแล้วว่าติดทนไม่ติดทนเนี่ยมันไม่เกี่ยวใน EDT EDP เนี่ยแต่ถ้าถามเรื่อง taste ของกลิ่นหรือลักษณะของกลิ่นเนี่ยพี่ตอบตรงๆว่ามันก็ถือว่าดี แต่ว่ามันก็ยังก้าวข้ามน้ำหอมที่สายสะอาด clean clean หลายๆตัวในโลกไม่ได้อะ คือยังไงล่ะ สมมติว่าน้องเอาริวโซดิเซไปเทียบกับ Louis Vuitton Imagination มันก็ยังไม่ใช่เขาอะมันก็ยังไม่ได้complex หรือว่าดูดีขนาดนั้น หรือแม้แต่ไปเทียบกับตัวที่พี่คิดว่าแจ๋วที่สุดในความเป็น citrus อย่าง Xerjoff ที่ชื่อว่า The Renaissance มันก็ยังไม่ใช่สายสะอาดที่จะเรียกได้ว่าดีที่สุดแล้วที่เคยเจอ หรือแม้แต่ตัวที่popular มาก ๆ ซึ่งคนไทยเป็นเจ้าของกันหลายคนแล้วนะครับ Creed Silver Mountain Water ถ้าในวัดกันในสายสะอาดด้วยกันริวโซดิเซค่อนข้างจะกลางค่อนข้างจะกลาง แต่ว่าด้วยความที่มัน popular เนี่ยเพราะว่าหนึ่งมันหาซื้อได้ง่าย Issey Miyake มันหาซื้อได้ง่าย แล้วก็มันติดได้ทน แล้วพี่คิดว่าริวโซดิเซมันเป็นกลิ่นที่มันเข้าใจได้ง่ายอะกระแสสังคมแต่ว่าน้องบอกว่าสื่อฝรั่งยังไม่ได้รีวิวอะไรกันมากเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ประโคมที่สื่อฝรั่งละมั้งนะครับบริษัทจริงๆก็จริงๆการจะจ้างรีวิวเวอร์รีวิวเนี่ยเขาก็ต้องแบบ ลงทุนว่าจะเล่นตลาดเป้าหมายไหนจะเล่นตลาดเป้าหมายนอกจากตลาดคนไทยนะครับที่แรกกับราคาพี่เห็นราคาอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทที่ซื้อตามห้างนะแต่ว่าตอนเนี้ยด้วยความที่มัน on demand มากๆมันราคามันเลยหลุดไป 4,000 กว่าบาท ซึ่งเมื่อกี้คิดว่าถ้ามึงมีอยู่ 4,000 กว่าบาทเนี่ยพี่ไปน้ำหอมตัวอื่นนะพี่ไปน้ำหอมถ้า 3,000 บาทโอเคถ้า 4,000 บาทจะไปน้ำหอมตัวอื่น ถ้าไปน้ำหอมที่ราคาใกล้ๆกัน อาจจะไปบ้านชองปอสักตัวที่ชื่อว่า Lover หรือว่าไปหาซื้อน้ำหอมแบรนด์ niche ที่เขาขายแบบราคาดีๆแบบ 3-4 พันบาทบ้าน Mancera Cedar Bois อะไรขนาดเนี้ยพี่คิดว่าน่าใช้กว่าสำหรับใจพี่ ถ้าน้องอยากรู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง มันให้ความรู้สึกยังไง มันเป็นน้ำหอมที่กลิ่น clean clean แบบน้ำแข็ง deep deep แหละ เหมือนเราน้องเอาเกลือทะเลมาทำเป็นน้ำแข็งอะเนาะ แล้วก็มีความเขียวแบบสาหร่าย แล้วก็มีความลงได้ไม้ไม้ที่ชื่นใจ ก็เป็นน้ำหอมที่เย็นสะอาดชื่นใจ แต่ว่าติดเขียว แต่ติดเขียวชัด ติดเขียวชัดอยู่ ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมสำหรับใจพี่จริงๆ คือว่าผู้หญิงบ้านเรามีสองแบบ คือผู้หญิงที่คุ้นชินกับกลิ่นเขียวๆใช้กลิ่นเขียวๆแล้วเราชอบ กับผู้หญิงที่ไม่ชอบกลิ่นเขียวๆบอกอะไรอะน้ำหอมนี่เหม็นเขียว อันนี้แม่งแตกไปสองเสียง แต่ว่าพี่ก็จะบอกว่ามันใจง่าย มันเข้าใจง่ายสำหรับผู้ที่มองหาน้ำหอมขวดแรกในชีวิตเขาหาน้ำหอมขวดแรกๆหรือขวดต้นๆในชีวิตแล้วขอแบบว่า ขอกลิ่นสะอาดที่สมรรถนะดีๆที่ติดทนได้ไหมอะ มันชอบกันง่ายๆอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าน้องเล่นน้ำหอมสายสะอาดไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะน้องก็จะมีตัวอื่นในใจของน้องมาเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นพวก Xerjoff หรือว่า Louis Imagination หรืออะไรก็แล้วแต่ คราวนี้เราสรุปแล้วกัน ถ้าคำถามง่ายเฮีย แล้วผมควรจะลงทุนควรลงทุนจะซื้อ Le Sel D'Issey Issey Miyake สักขวดหนึ่งไหม ถ้าพี่บอกว่าถ้าน้องกำลังหาได้ในช่วงราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ถือว่าโอเค ถือโอเค แต่ถ้ามันหลุดไป 4,000 แล้ว พี่คิดว่ายังก่อน <laughs> ยังก่อน เพราะว่างบประมาณ 4,000 น้องสามารถไปแบรนด์อื่นได้ สามารถไปแบรนด์อื่นหรือแม้แต่กระทั่งไปแบรนด์ niche ได้ เอางี้ดีกว่าถ้าน้องก็ถามว่าอ้าวถ้าในงบ 4,000 กว่าบาทล่ะ 4,000 กว่าบาทล่ะ อยากได้น้ำหอมใสสะอาดที่ดีมากๆสักตัวล่ะเฮียจะไปอะไรเฮียไป Memo Winter Palace โอ้ว้าว พี่ชอบนะ พี่ชอบมากนะ Memo Winter Palace นี่คือสุดยอดเลย สะอาด clean แบบหิมะที่เป็นเกล็ดๆแหละ ตามด้วยความเป็นกลิ่นมะนาวที่ฝานใหม่ๆ เหมือนน้องไปกิน Slurpee น้องไปกิน Slurpee หิมะ กิน Slurpee หิมะที่เป็นกลิ่นมะนาว แล้วก็มีใบมิ้นท์ปักข้างบน มันรู้สึกชุ่มชื่นสดชื่นหัวใจ มันรู้สึกว่าเพลินสบาย chill เป็นน้ำหอมใสสะอาดที่เดินผ่านแล้วก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้ใช้น้ำหอมสะอาดที่แพงมาก ถ้าเป็นพี่นะ ถ้าเป็นพี่นะ ถ้ามีสัก4,000กว่าบาท พี่ไป Memo แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่รสนิยมน้องเลย พี่ก็จะบอกอย่างหนึ่งว่า Riso เป็นน้ำหอมที่ทนมาก เป็นน้ำหอมที่ทนมาก แต่ถ้าน้องรักน้องชอบมันจริงๆ อีกตัว alternative ที่ดีนะ ในราคาใกล้กัน Bvlgari Pour Homme หรือว่าตัวที่ถูกกว่า และคิดว่าดีมากๆ และคนใช้น้อยไม่โหลเลยนะ แต่ว่าหายากมากเลย มันจะมี Versace ตัวหนึ่งชื่อว่า The Dreamer Versace The Dreamer อันนี้ก็โหชวนฝันลุ่มหลงหอม clean สะอาด แล้วก็unique แล้วก็แตกต่างจริงๆนะฮะตัวนี้ก็จะถูกกว่าด้วยนะฮะอ่ะแล้วแต่เลยครับ เงินน้องน้องตัดสินใจ น้องตัดสินใจ พี่ก็ให้guideline ว่า Le Sel D'Issey เป็นน้ำหอมที่ดีที่ติดทนนะ แต่ว่าถ้าน้องซื้อได้ในราคาที่ 3,000 กว่าบาท ถือว่าโอเค ถือว่าคุ้มที่ลงทุน แต่ถ้าเกิน 4,000 ไปแล้ว ไม่ต้องชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ไปครับ